สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ดอกบัวชุ่มภารณีนะคะ สวยๆเลยนะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ สองสี สีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ สามเซนติเมตรแบบนี้นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะ จับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ เอาออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลงเส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สามนะคะ พาดข้ามสามเส้นไป จับพาดข้ามสามเส้นไปค่ะ พาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้น พาดข้ามสามเส้นไปค่ะ นี่ค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนะคะ เอาเส้นนี้ค่ะ พาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่งค่ะ เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไปค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะ จับสอดลอดสามเส้นไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมานะ พับมาด้านหลังนะคะ พับกลับไปด้านนี้นะ สอดหน้าเส้นตัวเองค่ะ ลอดสองเส้นไป นะคะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้นะคะ สอดลอดสามเส้นไปนะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ สองสี สีละแปดเส้นนะคะ นะ จับมานะคะ เอาสีเหลืองไว้ด้านล่างนะคะ สีฟ้าไว้ด้านบนแบบนี้นะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันค่ะ สอดลอดสามเส้นไปนะ หนึ่ง สอง สามนี้นะคะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้นะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะ แล้วก็เอาเส้นสีเหลืองนะคะ จับโค้งมาแบบนี้นะคะ โค้งมาแบบนี้นะ สอดเข้าไปในเส้นสีขาวนี่ค่ะ หน้าเส้นสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงลงมาแบบนี้ค่ะ จับโค้งมา สอดลงไปในกลีบเส้นสีขาวนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะนะเราก็จับริบบิ้นนะคะเส้นสีฟ้านะขึ้นด้านบนนี่ค่ะแล้วก็พับลงมานะคะ บิดข้างๆแบบนี้นี่ค่ะ สอดลงในกลีบเส้นสีเหลืองนี่ นะคะแล้วก็ดึงลงมาแบบนี้นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ขึ้นด้านบนค่ะพับลงมา นี่ค่ะ นะคะค่อยๆดึงลงมาแบบนี้ นะ นะคะเราก็จะได้กลีบแบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็ นี่ค่ะจับตะแคงมาด้านนี้ นะคะจับพับขึ้นด้านบนค่ะ อีกกลวยมาแบบนี้ค่ะนะคะ สอดลงไปรูนี้ นะคะนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วแบบนี้นะคะ แล้วก็พับสอดขึ้นด้านบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เปิดเส้นริบบิ้นมานะคะ พับมาด้านนี้นะ บีบเป็นกรวยมาแบบนี้ นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวชุ่มภารณีนะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ